สวัสดีวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ข่าวแรกของเราวันนี้จะเป็นข่าวที่ค่อนข้างที่จะสลด แล้วก็หดหู่ใจนิดหนึ่งนะคะ ความยากจนทำให้ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เงินมาอย่างไวแล้วก็มากมายนะคะ จนกระทั่งต้องยอมทำเรื่องผิดกฎหมาย เรื่องราวของสารวัตรเอกหุ่นงามที่เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในการทำงานของสารวัตรนะคะ เกี่ยวกับการจับยาเสพติดนะคะ ซึ่งมีความรู้สึกหดหู่ใจอย่างมาก สารวัตรเอกหุ่นงามเนี่ยทุกคนจำได้ใช่ไหมคะว่าแกเป็นฮีโร่ต้านกฎหมายนั่งท้ายกระบะนะคะ วันนี้แกได้โพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ผ่านสู่โซเชียลนั่นเองเดี๋ยวขนุนจะมาอ่านให้ฟังนะคะ สารวัตรเอกก็ได้โพสต์ทาง เฟซบุ๊ก ของตัวเองนะคะว่าทำไมผมต้องมาเจอความรู้สึกแบบนี้นะ มันรู้สึกเจ็บปวดจริงๆ โมโหเศร้าใจเจ็บปวดกับสภาพที่เห็น จับยาบ้ายาไอซ์แม่ ลูกสองคนกอดกันเกาะขาแม่ไว้ ที่เจ็บปวดคือลูกคนเล็กอายุหกเดือนเท่าหลานผม ปล่อยก็ไม่ได้ เพราะทำมานานยังไงก็ไม่เลิก ผมควรมีความรู้สึกยังไง ช่วยบอกผมทีกับแม่ ผมกับแม่เนี่ยผมเฉยๆ แต่พอมองหน้าเด็กหกเดือน ทีไรผมต้องหันหน้าหนีทำใจหนักมาก เสียความรู้สึกจริงๆ คุณทำผิดผมไม่ว่าแต่ทำไมคุณต้องทำร้ายความรู้สึกของผมด้วย ไม่ใช่แค่การทำร้ายความรู้สึกของตำรวจนะคะ หรือของสารวัตรเอกเองนะคะ มันเป็นการทำร้ายชีวิต ทำร้ายเวลา ทำลายทุกอย่างที่เกี่ยวกับลูกทั้งสองคน ของแม่คนนั้นด้วย ตอนนี้แม่คนนั้นคือความผิดมันไม่น่าให้อภัยแล้ว เพราะว่าทำมาหลายรอบแล้ว รู้สึกว่าจะเตือนแล้วเตือนอีกก็ยังทำอยู่ จนครั้งนี้ต้องจับเข้าคุกจริงๆ แล้วลูกสองคนก็ร้องไห้กอดขาแม่ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบหดหู่ใจอย่างมาก นี่คือสิ่งที่อยากจะมาเตือนทุกคนนะคะว่าจงอดทนในเรื่องหน้าที่การงาน อย่าคิดรวยไว อย่าคิดทำเรื่องผิดกฎหมายแบบนี้ คุณเป็นเพียงแค่ประชาชนคนหนึ่งที่ไม่มีอำนาจ ไม่เหมือนกับผู้ที่มีอำนาจที่ทำผิดใหญ่โตแค่ไหนก็ไม่เคยติดคุก แล้วก็มีเงินประกันตัวเอง แต่ผู้คุณล่ะ แม้ว่ามีเงิน ที่จากการค้ายาเสพติดคุณก็ประกันตัวเองไม่ได้หรอกค่ะ ก็ถูกยึด นะจ๊ะ จำไว้นะคะ ให้มันเป็นบทเรียนกับเรื่องนี้นะคะ ไปดูข่าวอีกเรื่องอีกอีกข่าวต่อไปจ้ะ ยืนยัน ยี่สิบ กุมภาพันธ์รวมพลราชอีสาน ปักหลักค้างคืนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขอนแก่นกดดันปล่อยหมู่เฮานะคะ ใครใกล้ใครว่างนะคะ ก็เชิญ ในวันที่ ยี่สิบ คือวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ส่วนเวลานี่ไม่แน่ใจน่าจะเป็นช่วงบ่ายถ้าปักหลักค้างคืนน่าจะเป็นช่วงบ่ายถึงกลางคืนกลางคืนนั่นแหละค่ะ ยี่สิบ กุมภาพันธ์รวมพลนะคะที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขอนแก่นนะคะ ใครว่างก็เชิญเลยนะคะ โอเคไปดูอีกข่าวหนึ่งค่ะเจ๊เจี๊ยบรับแล้วบอกขำเต่าเดินหนี ต้นเหตุบิ๊กตู่งอนเดินออกจากห้องประชุม <laughs> ทุกคนเห็นภาพวิดีโอที่ประยุทธ์พยายามที่จะ อภิปรายหรืออะไรสักอย่างเนี่ย จำเป็นต้องตัดบทตัวเองโดยพูดกันว่าผมคงต้องตอบแค่นี้ดีกว่าเพราะตอบไปก็ไม่มีใครฟังหัวเราะกันอยู่พอแล้วครับขอบคุณครับแล้วก็เดินหนีออกจากห้องประชุมไป <laughs> ผู้ชายงอนโหชายชาติทหารเจอสสเจี๊ยบยืนหน้าไอ้นั่งหัวเราะอยู่เขากำลังอภิปรายแล้วสายตาของประยุทธ์เนี่ยดันไปมองอ่าสสเจี๊ยบแล้วสสเจี๊ยบก็นั่งหัวเราะนั่งขำอยู่เกิดความงอนตายไม่อายผู้หญิงไม่อายประชาชนไม่อายใครบ้างเลยเหรอที่แค่คำหัวเราะของผู้หญิงแล้วตัวเองยังอ่อนไหวขนาดเนี้ยฮะถ้าถ้ามาฟังคำด่าของประชาชนแล้วคุณไม่ผูกคอตายเหรอจ๊ะอีตาประยุทธ์ฮะหรือว่าในโซเชียลเนี่ย ไอ้พวกเลขาไอ้พวกที่อ่าเลียขาทั้งหลายไม่ใช่เล ไม่ใช่เลขาเลียขาทั้งหลายเนี่ยมันคงไม่เคยให้เห็นคอมเมนต์ไม่เห็นคำวิจารณ์หรือคลิปที่เขาด่ากันใช่ไหม ฮะ ก็อีแค่สสเจี๊ยบนั่งหัวเราะตอนที่ตัวเองกำลังอภิปรายนี่ก็งอน นะถึงกับท่านตัดบทแล้วก็เดินหนีออกจากห้องประชุมไปโอ้โหอ่อนไหวมากนี่อยากมาอยากให้มาเห็นคำแบบวิจารณ์ของประชาชนคำเม้นคำด่าทั้งคลิปอะไรสารพัดทุกคลิปเลยว่า จะถึงขั้นผูกคอตายไหมเนี่ยหืม ไปดูข่าวต่อไปกันจ้ะ ประยุทธ์อีกแล้วนะประยุทธ์แนะนำให้คนมีมารยาทแนะนำให้ทำตามกฎหมายแต่ไม่เคยส่องกระจกดูหน้าตัวเองอันนี้ อันนี้ที่ขนุนเขียนเองนะไม่ใช่จากหัวข้อข่าวเพราะอะไรเพราะหัวข้อข่าวหนึ่งมันบอกว่าประยุทธ์เนี่ยบอกให้ทุกคนมีมารยาทในห้องประชุมทีนี้ขนุนก็เลยเสริมอีกเพราะอีกข่าวหนึ่งอ่ะหลายเป็นอาทิตย์แล้วล่ะที่เขาเคยบอกให้อ่าม็อบเนี่ยให้ทำตามกฎหมายทีนี้ขนุนก็เลยเอามารวมกันก็คือสรุปว่าประยุทธ์เนี่ยสั่งแต่คนอื่นบอกให้มีมารยาทนะให้ทำตามกฎหมายนะแต่ประยุทธ์เนี่ยเคยมีมารยาทไหมไม่ว่าจะการสัมภาษณ์นักข่าวไม่ว่าจะเป็นการตอบไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมต่างๆนะจนกระทั่งที่เป็นดราม่าที่แบบ ชวนหลีกภัยกำลังจะสัมภาษณ์อยู่แล้วตัวเองก็เดินมาตัดหน้าชวนหลีกภัยเฉยเลยมันก็เสียมารยาทมากๆและไปบอกคนอื่นให้มีมารยาทและตัวเองมีมารยาทไหมเวลาพูดในสภาครั้งเดียวก็ชี้หน้าคนนั้นคนนี้จนสสเจี๊ยบเนี่ยลุกขึ้นมายืนว่าอย่าชี้หน้านะคะอะไรเงี้ย ฮะตัวเองอะแค่นี้ก็ยังไม่มีมารยาทและไปสอนคนอื่นส่วนเรื่องการทำกฎหมายเนี่ยไม่ต้องให้ชี้แจงนะว่าตัวเองเคยทำอะไร ที่มัน ไม่ไม่ไม่ตรงกับกฎหมายบ้างหืมหืมอย่าบอกนะว่าตัวเองทำมาตลอดนะไม่เลยค่ะตัวอย่างที่ไม่ดีเรื่องการทำตามกฎหมายก็ประยุทธ์นี่แหละค่ะอย่าริอาจบอกคนอื่นถ้าตัวเองยังไม่เคยทำสักเรื่องนะจ๊ะ โอเคนะคะไปดูอีกข่าวต่อไปนะจ๊ะ กสมนะคะกสมที่แปลว่า กรรมาธิการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะตื่นตัวมีมติตรวจสอบปมตำรวจทำร้ายอาสาพยาบาลม็อบวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะคะโอเคนะคะก็ดีเหมือนกันนะคะอย่าให้พวกเขาต้องต่อสู้อยู่ฝ่ายเดียวนะคะเพราะว่าต่อสู้กับคนที่ถือกฎหมายซะเองมันยังไงก็คือแบบแววทางจะชนะหรือแววทางที่จะได้ความยุติธรรมนี่มันลิบหรี่มากๆเลยนะคะ ทางกสมก็เลยต้องลุกขึ้นมาเพื่อที่จะ มีมติหรือเร่งหรือมาเป็นหูเป็นตาให้ในการตรวจสอบครั้งนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะดีกว่าดีกว่าอยู่เฉยๆนะคะ โอเคนะคะไปดูข่าวต่อไปอีกนะคะ ข่าวต่อไปก็ข่าวสุดท้ายนะคะมาพูดถึงเรื่องของพม่าทีเนี้ยพม่าเนี่ยเราก็เห็นอยู่ว่า เราไม่ค่อยเห็นภาพพม่าสักเท่าไหร่นะเพราะว่าถูกปิดกั้นเพราะว่าก็เหมือนกับพวก รัฐประหารทั่วไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นภายในประเทศเนี่ยถ้าเป็นหลายปีที่แล้วเราแทบจะไม่เห็นเลยนะว่าพม่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยยังโชคดีที่ว่าโซเชียลหลายโซเชียลเนี่ยมันทะลุทะลวงออกมาจากกำแพงได้มันสามารถทำให้เราเห็นบางจุดที่เราไม่เคยเห็นได้เขาพยายามที่จะปิดกั้นเลยนะปิดอินเทอร์เน็ตด้วยนะพม่าเนี่ยแต่ก็ยังมีเล็ดลอดออกมานะโซเชียลนี่มันสุดยอดจริงๆนะคะคือพม่านี่ต้านรัฐประหารใช้อริยะขัดขืนเนี่ยทุกวิธีการเมื่อวานนี้คนหนูก็ได้เสนอไปแล้วที่ว่าจอดรถอ่า อ่ากลางถนนจอดรถกันเลยในระนาดคือไม่ให้ใครเข้าออกเลยจอดรถทิ้งไว้เลยนะคะรวมทั้งอ่าหลายๆอย่างรวมทั้งอ่า อ่ารัฐทหารกลุ่มทหารกลุ่มอ่าต่างๆนี่ก็ได้ออกมาปกป้องประชาชนนะกลุ่มนี้เขามีอาวุธด้วยนะก็ได้ออกมาปกป้องประชาชนที่เขาต่อต้านรัฐประหารเช่นเดียวกันนะคะส่วนนี้ก็อารยะขัดขืนนี่ก็คือไม่ยอมขายสินค้าให้กับทหารทุกคนทุกประเภททุกชนิดนะคะสุดยอดมากนะคะ เราก็สังเกตเห็นนะพม่านี่ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ย่อยนะเขาพร้อมใจและพร้อมเพรียงกันมาแล้วก็ไอเดียเขาเจ๋งมากนะคะถ้าเรื่องการขายอาหารให้กับสินค้าทหารเนี่ย ถือว่าเขาสุดยอดนะคือใครมาเห็นชุดตำรวจชุดทหารไอชุดทหารชุดตำรวจมาเออใช่อย่างเงี้ยเขาจะไม่ขายให้เลยนะมีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่าอะไรเงี้ย ประเทศไทยเราเนี่ยยังขายให้อยู่นะถือว่ายัง ก็เหมือนกับแยกว่าเออการเมืองอีกอย่างนะทำงานอีกอย่างทีนี้ทางพม่าเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะการเมืองคือการเมืองทั้งอาชีพทั้งการค้าขายทั้งความเป็นอยู่มันการเมืองหมดนะเพราะฉะนั้นเขาไม่จำเป็นที่แบบว่ากูจำเป็นต้องหาแดกกับการขายของเขาไม่ขายให้กับทหารไม่ขายอะไรเงี้ยสุดยอดมากตบมือให้เลย สุดยอดมากนะคะ โอเคข่าวมีแค่นี้นะคะเจอกันนะจ๊ะ